ไปดีพี่น้องหมดสุขูสุคน
ไปเด้อพี่น้องพ่อแอร์พาแม่จีดไปหาฟืน
หาพื้นมาดังพิงเด้อพี่น้อง
อยู่ป่าพี่น้องมันหนาว
ไป
ติดตามไปน้ำกันพี่น้อง
อาสิได้พื้นบ่พี่น้องสิพากันไปเอาพื้น ไปแล้วพี่น้อง หาพื้นมาดัง อันนี้ก็ขี่
ไปทางพี่พ่อ
ซาเล้งจักเละไปทางใดแหละพื้นจะว่าไปเอาทางใดจ้ะ
ไปทางพี่
ทางพี่แล้วทาง
ไปเอาทางเก่าเลย
ไปเอาทางเก่าแล้ว ป้าดีใจกันละเลย ตอนนี้พากันไปเอาพื้นแล้วพี่นะ พ่อก็อยากแกล้งๆนะ ขี่รถ <laughs> เออ เด้พื้นหาเอาน้ำมันนี่แหละ
โอ้ยรถต่อ
ไหวแล้วพี่น้อง <laughs>
ต่อขับแพง
ลงไข่หมก
ถึงแล้วค่ะ
ลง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  จอดวัด อ่า
หาฟืนกับพี่น้อง
ได้หาพื้นมาเป็นดังพิง ตอนเช้าเด้อพี่น้อง หาพื้นไม่ดอกไม่ยังนี่ล่ะ ตอนเช้าๆมันหนาวหนาว เก็บใส่
โอ้จะได้หมดง่ายเลย
ใส่จะเป็นใหญ่หลายปัดสิเอาไปได้ เอาไปได้ผ้าฮะนี่นี่กระลุ่มตัวนี้พอ นี่ เก็บไข่หมก น้ำไข่ผีก เอา เด็ดตัวน่ะ นั่นแหละ
ดอก
ดอกกระดังตอนเช้า ทิ้งพี่เอาพี่ เด็ หาเก็บเอาแคมทาง มันจังบ่ได้เปลืองถ่านดังเนาะพี่น้อง พื้นมาหอก ป่าหอดงเด้อ นี่พื้น นี่ นี่เด็ดตัวนี้ นี่ตัวนี้หักอันนี้ ดังได้แล้วนี่เก็บใส่รถ อันนายพ่อ มาได้บ่ เนี่ยเอาตัวน้อยนี่นะพอนี่ตัวนี้นี่นี่
มันเบิดไว้หน่อย
พอดีแหละสำนะอันนั้นมัน กระขับแล้ววะ มันก็เต็มรถแหละพอท่านได้พื้นลายพอได้ซับ มีแต่ไม้ใหญ่เต็มรถก่อนเออนั่นละเอา เอาหากไม้นะไปจูด
เล่น ไปเล่นเล่นเล่น
กระหลุมนั่นแหละ นี่กระหลุมตัวนี้
ไอ้นั่นก็รถซาเล้งอีก ทางหลังค่ะ
แค่พื้นเต็มแล้วบ่มีบนหนังนะ เก็บพื้นดัง อันนี้ ตัว หากตัวนั้นได้ผ่าเบื้องนั้นดิ ทางคนเที่ยวพี่น้อง เก็บในแม่ไข่หมก ยังคากินบางม่วง อ่าคากินบางม่วง
ปล่อยค่ะ
ไม่น้อยก็เอาเอาไปอ้อยนี่ก็ลูก ไปแซมใส่กับไม้ใหญ่ และตัวน่ะพอ
เอาแล้วเป็นนานเด็ก
เอาเลยแหละ เออ ง่ายบ่ แกนอยู่บ่ เอาไปสิมซุ้มใส่มันก็ไม่ เที่ยวป่าเลยพี่นะ หาเก็บพื้นแคมทางแคมป่า ธรรมศาสตร์บรรยากาศ บรรยากาศ ธรรมศาสตร์ ปลอดสารพิษ ป่าดงพงไพรงามเขียว เพชรตาอยู่ตาเศร้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอยู่นี่กะ เพชรตาอยู่ตาเศร้าอยู่ อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ยบนหาอยู่หากินก็หาตามป่าตามแควนนั่นแหละ เฮ็ดหาเฮ็ดยามเฮ็ดหาเฮ็ดยามจิหลอขุดจิหลอเด้อ ยามเก็บผักหาเก็บผัก เต็มแล้วบ่จักเต็มรถแล้วบ่ อ่าเอาสองคนน่ะก็เต็มเลยเด้ แม่เด่นบ่ได้หลายซ้ำบัดนี้
ได้รถได้นานรถ
นี่ตัวนี้ เอาตัวนี้นี่ เอามุกเอา เก็บไป
หวังนี่แหละ มันหลายเราเขาป่านี่ได้หลายคนเขาคอนง่ายๆนี่
เออคอนใหญ่ๆแล้วซาเล้งเจ้าแล้วมันแก่บ่ได้ คอนใหญ่ๆวะ ไข่หมกจะได้คอนใหญ่ๆพี่น้อง ทำพื้นดังพิงเนี่ยได้อยู่ดอก ลมเด้อลมอุกอุหนาวเลยหนาวเข้าดาว เฮาเข่าพิงไพ่แต่เฮา ตัวนี้ก็เอาบอก นี่
เบาดอก
นี่ดอกบอกเอามาอ้อยไผ่เป็นยัง ลมแท้ เต็มแล้ว
พอแล้วไป
ปะ เต็มแล้วพี่น้องโห
เอาผ้านะลูก
เต็มซาเล้งเอ้า เก็บเอาผ้ามานะลูกถือเอาผ้ามา เต็มซาเล้งแล้ว มาให้น้อง เต็มรถเพิ่นแหละ
แล้วเขาก็นั่งข้างนี้แหละ
จะนั่งไส
นั่งก็ได้นะ
มีอยู่บ่บ่นั่ง อ่าโตเต็มเลยพี่นะ เอามาพิง มันบ่ตกบ่พะ
จับน้ำแล้ว
มานี่ ขะโหลนต้น เอาลงมาแบบนี้ ไปไปนี่ นั่งนำบ่ไข่มุก
นั่งนั่งนี่แล้วจะก็
คอยนั่งซ้ายไปนี่
นั่งเด้ทางหลัง
<laughs> ไปเมื่อพี่น้อง ได้แล้วเด้อพื้นดัง ไป อ่า มากันเมื่อวันนี้ ไปขี่รถ มาแล้วเมื่อแล้ว โอ้บ่อยากขึ้นได้นี่ ขึ้นว่าบ่อยากขึ้นว่า <laughs> โอ้เมื่อไปอางมกี้เอาผ้าเล็กนี่แหละไป น่าไข่มุก ไข่มุก <laughs> สบายสบายมึงงมกี้สบาย บืนดีใจไปดิเออ เออดีใจขนาด อ่า เลยหาขี่รถซาเล้ง <laughs> แม่แต่เกิด แต่เกิดก็เป็นประวัติศาสตร์ขี่รถซาเล้งเอามือนี่แล้ว
พ่อแอร์ครับดิ
<laughs> สามล้อไม่จีนห้องสามล้อเด้ออันนี้เด้อเพราะว่ามันมี แม่เรียนไม่จี้ไปในห้องนั่นคือเขาเขาอ่ะ เขาว่าซาเล้งไม่จี้ใส่สามล้อรถสามตีนนะพี่น้อง เอาเมื่อเฮือนลาบัดนี้ เอาพื้นมาเมียนพิง ตอนเศร้าๆแล้วพี่น้องเนาะหาพื้นดังพิง ครับ ว่า ไปกันเลย หอเฮือนเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ หอเฮือนอ้นน้อยแล้ว มาหอเฮือนเลยจ้า เอื้อยหักเพิ่นก็มาเยี่ยมมายาม พี่น้อง มายินดี ข้ามคูณยอดหลังเพิ่นบ่ได้มามื้อขึ้นเฮือนนะเพิ่นละมาน้ำหลัง เจติ๋มเพิ่นเด้อ
เอาดาว
เฮือน ฮอดเฮือนแล้วอ่ะพี่น้อง เอาไปพุ่นเลยแหละ อ่า ลังเบียร์นี่เขาก็ยังบ่มาเก็บ
มาดังไฟนี้
เอา
เด้อ
ดังไฟพีกตอนเช้าแล้วพี่น้อง เลยถ้าเฮา ตอนเช้าเฮากับพิงไฟอยู่นี่พี่น้องดังกองไฟเฮาเอาพื้นมาหาลงเลยพี่น้อง เฮ้คลิปนี้มาฮอนเนี่ยก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า
บาย